จอดรถ NETA V ทิ้งไว้ หนึ่ง ชั่วโมง สิ้นเปลืองแค่ไหน เดี๋ยววันนี้อู๋จะพาไปค้นหาคำตอบกันครับ วันนี้อู๋จะพามาตอบทุกข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับการจอดรถ ทิ้งไว้นานๆ สิ้นเปลืองแค่ไหนในการจอดรถ NETA V ทิ้งไว้ หนึ่ง ชั่วโมง เดี๋ยวจะจอดให้ดูทั้ง สาม อย่างเลยครับ ตามมาครับ แบบที่ หนึ่ง เรามาลองกับเจ้า White Storm คันนี้ครับ การสตาร์ทแบบนี้เราจะสตาร์ทรถแค่เป็นการสตาร์ทมอเตอร์ทิ้งไว้ ไม่เปิดระบบไฟใด ๆ ทั้งสิ้นเลย แล้วมาดูกันว่า หนึ่ง ชั่วโมงเขากินไฟแค่ไหน เข้ามาดูกันครับ แบบแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่อง นะครับของมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็ตัวนี้เรามาดูสีขาวคันนี้นะครับ เวลา สิบจุดห้าสอง นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ดูจากหน้าจอนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้เปิดระบบไฟใด ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นแอร์นะครับ หรือว่า ไฟหน้านะครับ ไฟทุกอย่างในตัวรถปิดหมด แต่รถสตาร์ททิ้งไว้ ในหนึ่งชั่วโมงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่จะลงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันอีกรอบหนึ่งโอเคครับ ไปดูคันต่อไปครับ แบบที่สองครับ เรามาลองกับตัว Midnight Grey ครับ แบบนี้เราจะทำการสตาร์ททิ้งไว้ในแบบจอดกลางวันครับ เราจะไปเปิดแอร์เป็นอุณหภูมิที่เราใช้กันแบบปกติครับ เป็นยังไงมาดูกันครับ เหมือนเดิมเลยครับ เรามาเริ่มจากการสตาร์ทรถก่อนนะครับ ตอนที่เรามาลองเจ้าตัว Midnight Grey ตัวนี้นะครับ เวลาอยู่ที่ สิบโมงห้าสิบเจ็ด นาทีนะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นะครับ เราจะทดลองการจอดในแบบที่เราจอดใช้งานจริงในช่วงกลางวันนะครับ แอร์จะเปิดไว้ที่ประมาณเบอร์สี่นะครับ แล้วก็อุณหภูมิ เปิดสุดเลยนะครับ อยู่ที่ สิบแปด องศานะครับ หลังจากนี้ หนึ่ง ชั่วโมงในการจอดรถแบบทดลองการจอดในช่วงกลางวันนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ลงเท่าไหร่ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกรอบหนึ่งครับ ส่วนครั้งสุดท้ายครับ เรามาที่เจ้าตัวสีฟ้า Sky Blue ครับคันนี้เดี๋ยวเปิดไฟแบบจัดหนักจัดเต็มเลยครับ เปิดทุกอย่างเต็มระบบหมดครับ ไปดูกันครับ เริ่มจากการสตาร์ทรถเหมือนเดิมครับ เวลาที่เรามาถึงที่รถตอนนี้นะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ดโมงนะครับ เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เปิดแอร์ max สุดเบอร์เจ็ด อุณหภูมิอยู่ที่ สิบแปด องศานะครับ แล้วก็ รวมไปถึงเปิดไฟหน้า ทิ้งไว้ด้วยครับ ตอนนี้ทุกอย่างเปิดไฟแบบเต็มระบบหมดนะครับ แล้วมาดูกันว่าใน หนึ่ง ชั่วโมง เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ลดลงเท่าไหร่ โอเคครับ Let's go.
เอาละครับ หลังจากที่เราทำการสตาร์ทรถทิ้งไว้ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูที่รถกันว่า ใช้เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ไปประมาณไหนครับ มาดูที่สีขาวก่อน White Storm คันนี้นะครับ จอดไฟ on ไว้แบบที่ไม่ได้เปิด ไฟ ใดๆเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ไม่ลงเลยครับ อยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ตอนนี้เวลา สิบเอ็ด จุดห้าสาม นะครับ จากที่เราจับเวลาไว้ ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ แอร์ไม่ได้เปิดนะครับ ไฟหน้าไม่ได้เปิด เป็นการไฟ on รถไว้เฉยๆ แต่ สตาร์ทรถไว้อย่างนี้ เวลาเข้าเกียร์ก็สามารถขับเคลื่อนต่อได้เลยเหมือนกันนะครับ สิบเอ็ดโมงห้าสิบสี่นาที แบตเตอรี่ไม่ลงเลย ยังอยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับ ประหยัดมาก จอดรถนิ่งๆเลย แล้วก็มาดูคันสี เทา Midnight Grey ต่อนะครับ คันนี้เปิดแอร์แบบที่จำลองการใช้งานจริงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ใช้ไปประมาณไหน ถ้าเราใช้งานจริงๆในชีวิตประจำวันนะครับ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวเราเริ่มจากหน้าจอก่อนนะครับ ไฟ เปิดจากคอมแอร์นะครับ เบอร์สี่นะครับ เช็คเวลานะครับ สิบเอ็ดจุดห้าสี่ ซึ่งเป็นเวลาที่ อ่า เราเริ่มอยู่ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ แบตเตอรี่ลงมาเหลือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ลงมาจาก ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลงมาที่อยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ใช้งานจริงๆ ถ้าเราจอดรถติดๆ หรือว่าจอดรอใครนะครับ เปิดแอร์เบอร์สี่ เป็น อ่า อุณหภูมิในช่วงกลางวันที่ อ่า ส่วนใหญ่จะใช้กันนะครับ อันนี้เราก็อัด องศาไปที่ สิบแปด องศานะครับ เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ลงมาที่ สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนตัวต่อมาครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เปิดไฟแบบเต็ม max เลยครับ เจ้าตัวสีฟ้า Sky Blue ของเรานะครับ ไฟหน้าเปิดค้างไว้เลย หนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะครับ แล้วก็ แอร์ภายในนะครับ ตัวนี้เปิดแบบเต็ม max เหมือนกันครับ เปิดไปที่เบอร์เจ็ดเลย เดี๋ยวเรามาเช็คหน้าจอยังอยู่ที่เบอร์เจ็ดเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ เปิดแบบเต็ม max เลย ลมออกฟู่เลยนะครับ แล้วก็เปิดไฟค้างไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราปิดไฟจากหน้าจอก่อนนะครับ เพื่อเป็นการ drop แสงของตัวหน้าจอแล้วก็มาตรวัดนะครับ ตัวนี้ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจุดห้าเก้า นะครับ จากที่เราสตาร์ทตัวนี้อยู่ประมาณที่ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ชั่วโมงหนึ่งพอดีนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ลงมาอยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จาก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ แบตเตอรี่ลงมาอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้เป็นการเปิดไฟแบบเต็ม max นะครับ แอร์อัดเต็มไฟเปิดไว้นะครับ หนึ่งชั่วโมงเต็มๆ แบตเตอรี่ลงมาอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบเป็น จำนวนเงินก็ ถือว่าประหยัดมากกว่า ลดน้ำมันพอสมควรมากๆเลยครับ นี้ ถือว่าเป็นการจำลองเป็นการทดลองสตาร์ทรถ สามแบบนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูว่า NETA V มีความประหยัดมีความคุ้มค่าประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเอาใจสายแคมปิ้งหรือว่า สายที่มีความจำเป็นต้องจอดนานๆ นานมากกว่านี้ครับ อ่า เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาจอดเป็นสิบชั่วโมงเลยจอดข้ามคืนกันเลยว่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ลงเท่าไหร่ แล้ววิธีการจอดข้ามคืนต้องทำยังไง เดี๋ยวอูจะอธิบายโดยละเอียดเลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามช่อง NETA TIWANON BY นุชกับอู๋ไว้ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ